สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Real Chef Chatbot นะครับ วันนี้จะมา present ตัว Chatbot ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โดยที่ topic หลักของวันนี้ที่จะมา present ก็จะมีดังนี้นะครับ เริ่มที่ topic แรกนะครับ ก็คือ tool ที่เราใช้นะครับ ตัว Front End นะครับ เราใช้เป็น React กับ Vite นะครับ เพราะว่ามีความรวดเร็วและความปลอดภัยนะครับ Back End นะครับ เราใช้เป็น Lambda กับ เอ พี ไอ Gateway ของ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ ส่วนตัว Database นะครับ เราใช้ตัว Hostinger นะครับ Pain Point ทั้งหมดนะครับ Pain Point นะครับ ก็คือสูตรอาหารนะครับ มีเยอะแยะมากมายมากนะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้ผู้ใช้งานนะครับ เลือกที่จะหาสูตรอาหารที่แบบว่าเป็น original จริงๆ ไม่ได้นะครับ ก็คือเพราะว่าสาเหตุนะครับ มาจากบางคนนะครับคิดค้นสูตรอาหารหรือว่าแบบว่าอุ้ยใส่อันนี้แล้วอร่อยก็เลยเพิ่มลงไปในอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะครับ มันเลยสูตรอาหารนะครับ มันไม่ตายตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผัดกะเพรานะครับ บางที่ก็อยากใส่ใส่ถั่วฝักยาวใช่ไหมครับ ความต้องการของเรานะครับ ก็เลยอยากให้ผู้ใช้งานนะครับ หาสูตรอาหารได้ง่ายจริงๆ ไม่ยุ่งยากเกินไป ไม่ต้องมานั่งดูหลายๆอันว่าแบบอุ้ยอันนี้มันใส่จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ create chatbot นะครับ เราใช้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ เราใช้เป็น Vite กับ React นะครับ ก็คือเราใช้ Vite Framework นะครับ สร้างตัว React ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะออกมาเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือเราใช้ strict mode ตรงนี้นะครับ เป็นของ Vite นะครับ ต่อไปก็คือตัว chatbot นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดส่วนที่ try catch นะครับ ก็คือไป fetch เอ พี ไอ หลังบ้านมา อันนี้คือ เอ พี ไอ ที่ได้มาจากตัว เอ ดับเบิลยู เอส Service นะครับ สิ่งที่เราทำนะครับ ก็คือเราจะส่งไปว่า โอเคคำคำทั้งหมดนะครับ คืออะไร ให้ตัว เอ ไอ หลังบ้านนะครับ ก็คือตอนนี้ครับ ต่อมาเป็น service ของ ChatGPT มาตัดคำให้นะครับ เพราะว่าการตัดคำของ chatbot นะครับ บางทีมันยากเกินไป ซึ่งถ้าสมมุติมันไม่มี มันก็จะถาม ChatGPT ให้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติมันมีครับ มันก็จะเอาข้อมูลใน Database นะครับ มาตอบได้เลย ส่วนต่อไปก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Demo Chatbot นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือสมมุติเราสวัสดี Chatbot ลงไปตอนแรกนะครับ สิ่งที่ได้จะตอบกลับมานะครับ ก็คือ โอเค มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า เราเป็นแชทบอทอย่างนี้นะครับ ภาษาจะเป็นภาษาที่อาจจะดูเหมือนแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปก็คือ ฉันอยากลองทำกะเพราหมูสับนี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นสูตรกะเพราหมูสับทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ ว่าต้องมีส่วนผสมอะไร โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีทำคืออะไร ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ บาย ก็กลายว่ายินดีที่ได้ช่วยเหลือ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ
และนี่ก็คือสมาชิกของกลุ่ม Real Chef เรานะครับ ขอบคุณครับ